สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กำลังเดินทางไปบ้านสวนสวรรค์เด้อ เอาต้นเงินที่ต่อยอดมาเมื่อคืนนะคะ
ใช่ ใช่
20,000 กว่าบาทเนาะ เตรียมไปต่อยอดอีก โอ้ย มื้อนี้ฮอดมื้อบุญแล้วเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 10 ธันวาคม 2566 เนาะ
เป็นวันที่เรารอคอย
<laughs> ตื่นเต้น ดีใจ รอคอย พ่อแม่ FC ทุกคนก็รอติดตามเราอยู่ในไอ้มุกเนาะ ว่าเฮาสิเป็นแบบใด กิจกรรมกิจการของเฮาจะเป็นอย่างไรเนาะค่ะเนาะ ครับ เตรียมการไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนเดินทางถึงที่งานแล้ว รอครูจักนิดนึงเด้อ รอครูจักนิดนึง เบิ่งบรรยากาศ ชมสถานที่ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ รอกันแล้วกันนะคะ
ความสวยงามของวัดเนาะ แม่น วัดวาอาราม ความสวยงาม แล้วก็ใกล้เขื่อนเนาะ
ค่ะ
ความสวยของเขื่อน
ค่ะ
น้ำพุง
ค่ะ เป็นแบบใดเนี่ยคืออานิสงส์ผลบุญจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่จะทำบุญนะคะ ร่วมบุญนำกันเพื่อที่จะ เอาง่ายๆ เป็นอนุโมทนาบุญผลักดันให้บักหล้ามานะนะคะ เพชรบ้านแพงเพิ่นได้โด่งได้ดังนะคะ มื้อนี้เนาะ เป็นวันเกิด สุขสันต์วันเกิดมานะ
สุขสันต์วันเกิดบักหล้ามานะคือกันเนาะนี่เนาะ
เฮงๆ ดังๆ ปังๆ นะคะ
ทางกรุงเทพฯ ก็จะก็ต้อนรับ เปิดเป่าคงเป่าเค้ก มีมาลงมาลัยกันเนาะ หลังเวที
เสริมบุญบารมีให้กับบักหล้าเด้อ จงดีใจแล้วก็จงภูมิใจในตัว
FC บักหล้าเนาะ FC บักหล้าเนาะ
ค่ะ FC เฮามีกิจกรรมอยู่หลายอย่างเนาะ มื้อนี้แม่บ่ว่าจะเป็นมอบถวายต้นผ้าป่าจากพ่อพ่อแม่แม่ FC มีโรงทานจากพ่อพ่อแม่แม่ FC สามอย่างนะคะ มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวจี่ มีส้มตำนะคะ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็
จะมีขนมจีน
มอบทุนการศึกษา โอ้ จากทางแม่ทอง ทาง
มีขนมจีน
แม่ๆ มาอีกนะคะ หลายๆ คนตอนนี้ก็เซอร์ไพรส์กันหลายๆ อย่างอยู่นะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งรอชม
โทรตามกันอยู่
โทรตามกันอยู่คุณครู
ฮอดไสเนาะ ฮอดไสเนาะ
ไลฟ์สดอยู่ แล้วก็พออยากมื้อเช้านี่มันต้องได้อันนั้นเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง เพราะว่ามีการต่อยอดเมื่อคืนนี่ ยอดตอนนี้คือ 120,000 กว่าบาทเด้อค่ะพี่น้อง
20,000 กว่าบาทเนาะ
เผื่อใครจะไปต่อยอดจังใดก็เดี๋ยวเฮาจัง
ไปอยู่วัดเนาะ อยู่วัดเนาะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เฮากำลังเดินทางไป หลายๆ คนก็เฝ้าติดตามว่าบางทีไลฟ์สดไลฟ์หยังมันก็จะหลุดจะหาย ขึ้นภูขึ้นเขา คุณครูก็เร่งรีบแบบพี่ทวน ทางพี่ทวนบุรีรัมย์ก็เดินทาง
สารสับลาบ สารสับลาบ
เดินทางมาถึงแล้ว กำลังเดินทางไปบ้านหยังก็บ้าน
สวนสวรรค์
สวนสวรรค์ อีสานสับลาบก็น่าจะเดินทางไปถึงแล้ว ตอนนี้ครูนิราวานนะคะ
ก็ไปฮอดแล้ว
กับทางเพื่อนๆ ก็ถึงแล้วนะคะ
แม่ทิพย์เพิ่นก็เห็นรถตู้น่าจะฮอดแล้วเนาะ แม่ทิพย์เนาะ
แม่ทิพย์ก็ถึงแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าเห็นรถตู้อยู่เฮือนบักหล้ามานะแล้วเนาะ เพิ่นก็บ่ได้เข้าไป เดี๋ยวคุณครูแมวเหมียวไปก็เดี๋ยวจะพาพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเนี่ยลุยเบิ่งสถานที่ เบิ่งเฮือนเบิ่งซาน
เบิ่งบรรยากาศเนาะ
นะคะ เบิ่งบรรยากาศนั่นแหละมุกเนาะ ดีใจ
ดีใจ ตื่นเต้น ดีใจทุกคน วันที่รอคอย วันที่รอคอย
เนาะ โอ้ คุณแมวนอนแทบบ่หลับเลยนะ
ตื่นเต้น
ตี 1 ป๊าดนะ ตื่นมาตี 3 เพราะหยังแม่เพิ่นทักทายสวัสดีตอนเช้าครู
ทุกคนก็ตื่นเต้นนะได้ แม่ๆ ก็ตื่นเต้นนำ
ตี 3 คุณครูก็นอนก็หลับๆ ครึ่งหลับครึ่งตื่นเนาะ นอน ครับ คืนนี้นอนดึกอีหลีค่ะ ประมาณตี 1 นะคะ ตี 1 แล้วก็อีกอย่างก็บัดนี้ตี 2 ตี 3 เพิ่นก็ทักทายคุณครูมา ก็บ่ได้ว่าเพิ่นรบกวนดอก เพราะว่า
ครับ ครับ
ทุกคนก็เนาะ มันเวลาคนละช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ก็ดีใจนะคะ ก็สิไปกดตังค์เพิ่มอีกได้นี่ เพราะว่าเพิ่นต่อยอดมามันบ่พอนะคะ บ่พอ เพิ่นโอนเข้ามาเนาะ ต่อยอดมา คือหมายถึงว่าเงินสดอยู่ในมือตอนนี้มันมีบ่พอนะคะ
เฮาว่าเฮาเผื่อไว้แล้วเนาะ ยังบ่พออีกเนาะ
ขนาดว่าเผื่อไป 20,000 แล้วยังบ่พอ เดี๋ยวไปกดไปเผื่ออีก
เอามียอดมาเรื่อยๆ เนาะคุณเนาะ อาจจะมียอดเซอร์ไพรส์ไปอีก
เนาะ อันยังก็คุณครูก็บ่หลายปานใดเนาะ อย่าเบิด ออกแทนผู้นั้นผู้นี้ก็หลายคนอยู่ ก็บ่เป็นหยัง ก็สาธุบุญนำกัน เพราะว่าย้านมันบ่แล้วงานเนาะ ย้านมัน
ครับ
ติดขัดนะคะ ก็เลยเอาออกไปก่อน ก็บ่เป็นหยังค่ะ อานิสงส์ผลบุญก็มาด้วยกัน ขอให้มีจิตศรัทธาเนาะ ทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยมาจากการฮักแพงบักหล้ามานะได้หมู่พ่อๆ แม่ๆ
แม่น แม่น แม่น
มา เพราะฉะนั้นเฮาคิดโปรเจกต์ โปรเจกต์อื่น โปรเจกต์หน้านี่ ก็คิดว่าบ่
คิดได้หมดนั่นล่ะ ได้หมดบ่ได้ยาก เพราะว่ารวมกลุ่มกันได้แล้ว แล้วก็ความฮักแพง ความศรัทธา ความเชื่อมั่นก็เกิดกันขึ้นแล้วเนาะ
เออ เกิดขึ้นแล้วนะคะ
ขึ้นแล้ว
ศรัทธา แล้วก็มั่นใจในตัวคุณครูแมวเหมียว ครูมุกวรพงษ์เพิ่นโอนเงินอันนั้นอันนี้มาให้เฮานี่
ครับผม
โอ้ เพิ่นก็เนาะค่ะ เพิ่นก็เห็นแล้วล่ะเนาะว่าทุกบาททุกสตางค์ อ่านชื่อแล้วอ่านชื่ออีก ผิดหลุดหาย ประกาศหาชื่อ
บ่ให้ว่าของไผ ตกบกพร่องไม่สักบาทเดียวเนาะ เฮาก็นำหาจนพ้อเนาะ
บ่ค่ะ
นำหาจนพ้อ
ลงทุนไป 2,000 กว่าบาทนี่ก็บ่เป็นหยัง ก็ถืออนุโมทนาบุญไปนำกันนะคะ ครับ นอกจากจะทำบุญนำเพิ่นไปแล้วก็ เอ้า ก็อนุโมทนาบุญ เป็นแฮงให้หมู่นำได้ คุณครูเหมียว เป็นแฮง เป็นธุระโปรเจกต์นั่นโปรเจกต์
เป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้พ่อแม่
ให้พ่อแม่ FC นะคะ เป็นตัวแทน อันนี้ทำด้วยใจให้ด้วยรักนะคะ ก็
เพิ่นผู้ติดตามเฮาเพิ่นก็จะเห็นว่าเฮ็ดหยังแน่ เฮ็ดหยังแน่เนาะ ความเคลื่อนไหว เพราะเฮาก็ถ่ายทำให้เบิ่งตลอด
ทำให้ดูตลอดเลยว่าเป็นแบบไหน
ใช่ ใช่ ใช่
หลังจากอันแล้วงานนี้ก็คุณครูแม่ว่าขอพักจักอาทิตย์หนึ่งเด้อ
จังว่าโปรเจกต์ใหม่จังว่ากันเนาะ
มีโปรเจกต์ใหม่ค่ะ เตรียมการได้ ต้องเตรียมการ
ทำสิ่งดีๆ เนาะ
มันจะบ่ทัน
ทำสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับ
ก็คิดไว้
บักหล้ามานะเนาะ
ค่ะ สำหรับน้องมานะนะคะ ก็คิดไว้แล้วคือโครงการเพื่อน้องค่ะ ตัวนี้นะ โครงการเพื่อน้องนะคะ อันนี้คือเพื่อน้องมานะได้ อันนี้คิดไว้ บ่แม่นเพื่อน้องทางอื่น ขอให้เป็นน้องซะก่อน
ครับ
น้องมานะซะก่อน ต่อไปก็จะ
เป็นสาธารณประโยชน์เนาะ
เป็นสาธารณประโยชน์ สลับกันไป
สลับกันไป
สลับกันไป เล็กๆ น้อยๆ มันก็พ่อแม่เพิ่นก็สบายใจอุ่นใจ เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เราทำนี่โปร่งใส ถึงมือเนาะ ถึงมือทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นให้ความไว้วางใจคุณครูนะคะ คุณครูก็ต้องขอบคุณในความหยังก่อ ในความเข้าใจเด้ ต้องว่าขอบใจ เข้าใจนำเฮาได้ คุณครูรับบุญมาจากคุณย่า ตาหยังก่อ เอ่ยกล่าวมากับพ่อๆ แม่ๆ ถ้าเกิดเพิ่นบ่เชื่อใจ คุณครู
ต้องไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆ เนาะ ที่เพิ่นไหนเพิ่นชวนเฮาเนาะ ครูเนาะ
ชวนคุณครูไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆ นี่ ครูแม่เหมียวก็ต่อสู้มาพอสมควรนะ ครับ ต่อสู้ ย้านดราม่าแน่ ย้านดราม่าให้เจ้าของกับปานนั้น โอ้ย มาเรี่ยไรเอาเงินเนาะคุณครูอันนี้ว่าซั่น หรือย้านดราม่าใส่น้องแน่จังซี้ เฮาก็บ่ได้เอ่ยกล่าวให้น้องลำบากใจเลยได้งานนี้
แม่น แม่น
แต่เฮาทำบุญเพื่อที่จะหนุนให้บักหล้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงกึกก้องในหมู่บ้านในชุมชน คุณครูอะไปบ้านน้องมานะ ครั้งแรกจอดถามปากทางหม่องขายของ อ้าว เจ้าฮู้จักมานะเพชรบ้านแพงบ่ บ่จัก บ่จัก เอ้า บ้านหมู่เจ้าอยู่บ่นี่ แม่น บ่ฮู้จัก
ปากทางเข้าบ้านสวนสวรรค์แท้ๆ เนาะ
บ้านนี่ล่ะ มื้อนี้นะ อย่าง
ที่เจ้าสิฮู้จักแหละเนาะ ไว้เนาะ
ผู้ใดล่ะมาเฮ็ด
โรงทาน ทำบุญ
เฮ็ดโรงทานมาทอดผ้าป่า
ให้ทุนการศึกษา
ให้ทุนการศึกษาเอ้า
เด็กน้อย
เอฟซีมานะเด้ ว่าซั่นเอ้า
นั่นล่ะ
มานะไหน อันมานะ อันบ้านเฮานี่ล่ะ ผู้บ่าวน้อย
โปสเตอร์รูปตั้งเต็มเทินเนาะ อยู่บ้าน อยู่วัดเนาะ เวิร์ดโปสเตอร์
หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ตามมาเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างล้วนมีที่มานะคะ
แม่นๆ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ก็ย้อนมีที่มาและที่ไปเนาะ
ที่มา แล้วก็ถึงมื้อนี้แล้วก็ โอ้ ต้องขอบคุณอานิสงส์ผลบุญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เคยแต่เว้าคำเก่าเนาะ ว่ามานะเจ้าก็จะแม่นขอบคุณแท้บักหลา ขอบคุณอันขอบคุณผู้นี้ คุณครูแม่เหมียวก็เป็นคือกันนั่นล่ะ
ขอบคุณแทนชาวบ้าน แทนน้องมานะเนาะ
ขอบคุณทางครอบครัวเพิ่น
ครอบครัวเพิ่น
นะคะ
ชุมชนเนาะ ชุมชนบ้านสวนสวรรค์เนาะ
ฮักแพงเนาะ ก็ได้วางอย่างเดียวว่า เออ มานะโตก็ต้องจังใดล่ะ มีโอกาสก็ได้อบรมสั่งสอนเพิ่นแน่ว่า เออ ให้หยังก็ทดแทนบุญคุณพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี อย่างเดียวได้ก็คือ สร้างสรรค์ผลงานที่ดี ฮักแพงเพิ่น อย่าลืมบุญลืมคุณเพิ่นนะ ชีวิตความก้าวหน้า มันก็จะเป็นแบบนี้ จากนี้ไป 34 กิโลถึงภูพานค่ะ
ครับ ครับ
กี่ป้ายบอกนะคะ บ่โดนค่ะ ประมาณ ต้องใช้คำว่าประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ครึ่งชั่วโมง
เพราะว่าอัน
ไอ้ทางมันก็คดเคี้ยว
เพื่อเบรก เพื่อจอด คุณครูก็จะแวะกดตังค์นำ
ครับ
เนาะ มุกเนาะ เอา เดินทางได้บัดนี้สิขับเร็วๆ ได้บัดนี้เนาะ
เอา
ค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ ติดตามชีวิตของครูแมวกับมุกวรพงษ์ได้นะคะ ครับผม มื้อนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ มาอนุโมทนาบุญสาธุร่วมกันค่ะ สุขสันต์วันเกิดเด้อบักหลาเด้อ
สุขสันต์วันเกิด แฮปปี้เบิร์ธเดย์เด้อบักหลามานะน้อย เพชรบ้านแพง
จ้า ดังๆ ปังๆ
ดังๆ ปังๆ เด้อบักหลาเด้อ ค่ะ โอเคเนาะ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ